อัน
ลูกหลานบ่หายบ่หาย
ให้หยังคนเก่งมาที่ให้อันนี้
โอ้คนเก่งคนเก่งสบายดีสาคูกันลูกหลานสบายดีก่อนลูก
สบายดีก่อนเมื่อลูกก่อนเมื่อสบายดีก่อนลูก
สบายดี
อ้าว เป้จู
น้องบิวค่ะพ่อเตียงลูกหลานพ่อเตียงชีมาพ่อเตียงมาเลยลูก
พ่อเตียงแล้ว ลูกใช่ลูก
ไว้พ่อเตียงสิบ้านเที่ยวสวรรค์เอาเกิบลูกหล่ะ
นี่นี่พ่อพ่อเตียงมาแล้วนี่ไปไว้ไว้ไว้
มามาหน้าเตียงมาเลยลูกมา
นี่นะเตียงมาเลยลูก
หน้าเตียงมาเลยปะ โดยโดยมาลูกมา
เนอะ มาแล้วมาแล้วโดยสบายดีเด้อ โดย เห็นได้ไหน
ได้เดินจะดิดอยู่นี่
เออ เพิ่น เพิ่นจากเมื่อแล้วกินนี่บอกว่าเล่นอยู่นี่แล้วถ่าก่อนว่ะ
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปาลงบสุสุสุขคนก็ยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลย โอ้ยตอนนี้กำลังสิไปรับน้องพิงตาตี้พ่อพี่น้องเลยถึงเวลาแล้วเป็นตอนแรงวันที่สาม เนาะ รอคอยถามแม่ก็พ่อมาอยู่ประจักลูกสาวคอย
เพราะว่าบ่เคยมารับทราบอันนี้เทื่อเนาะ
อืม กะธรรมดาสามโมงครึ่ง
บ่ ปกติเอามาสามโมงครึ่งเอามารอแต่นี่มันสี่โมงเออ
เอา
สามโมงสี่สิบปลายแล้ว
โดยมีขัดของหน่อยนึงเนาะ
อืม
มี
เดี๋ยวมาจะเรียก
เพราะว่าแต่เบียกพี่น้องเลยอ่ะสบายดีป้าลุงก่อน
โอ้สบาย เนี่ยหาเดี๋ยวลูกสาวมันยัง
ป้าป้าไปหาเดียวลูกสาวก่อนน้องบิวหันพอเตียงชิมาหับเอา ไปเที่ยวต่อหรือว่าจังใดเนาะโดย
เอาให้อะไรเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนถ่ายอยู่นี่ยืนถ่ายอยู่นี่มันยากไหม ไปลูกหล่ะไป
ให้หยังลูกอันนั้น
ลูกหล่ะบ่หายบ่หาย
ให้หยังคนเก่งมาที่ให้อันนี้
โอ้คนเก่งคนเก่งสบายดีสาคูกันลูกหล่ะสบายดีก่อนลูก
สบายดีก่อนเมื่อลูกก่อนเมื่อสบายดีก่อนลูก
สบายดี
อ้าว เป้จู
น้องบิวค่ะพ่อเตียงลูกหล่ะพ่อเตียงชีมา
พ่อเตียงสิมาหามเอาแม่นบ่ลูก
ไปเที่ยวสวรรค์ไหมลูก
โอเคปะ
ได้ถ่ายพ่อเตียงอยู่นี่ปะ ตัวพา
บ่ท่าเอาบาดนี่
อีหล่าลินถ่านี่ก่อนบ่ลินถ่าอยู่นี่ก่อนบ่จะได้พอมาเอาลินอยู่สไลเดอร์นี่นะ
พอเตียงพ่อมาบอกว่าพอเตียงที่ แม่นบ่ไร
เดี๋ยวโทรบอกแม่กันภาษาป้าขึ้นไปรถกันไปเดี๋ยวโทรบอกแม่กันไปไปขึ้นรถไป เอาไป
มาแต่เราก็อยาก
สบายดี
แม่น
สบายดีสาวคู่กันลูกหล่ะ
สบายดีไหมกันลูกสบายดีก่อนเลยเลยเลย
มาใหม่ได้ออีหล่าเด้ออีหล่าบ่หายเด้อ
โอ้ยจ้าลูก มาลูกมาพี่มา
หายเห็นแม่มันหาย ไปวีผมหายกินนี่
<laughs> โอ้ยดีใจได้ขี่ได้ดีใจเหมือนเอ้ อืม ดีใจป่ะ เย่เย่นะ
เตียงคือมาช้าแท้พอเตียง
อืม อืม เออเตียงวะ อืม ลงมาอยากลงมา ลงมาลูก
โอ้คนอยากเมื่อน้ำป้าเดี๋ยวนี้ กำลังเข้าทางแว่นะบ่
อ๋อ
ยังยังอยู่มองดินนี่นะเพิ่นยังขอดินก่อนหน่อยนึงแต่เพิ่นอยากเมื่อน้ำป้า
มันมาบ่ไป
โอเคท่านจะถ่ายอยู่นี่เด้อ
ลงมาลูกมา ลงดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ
บิวเอ้ยพอเตียงมาเลยลูก
มาแล้ว ลูกใจลูก
ไว้พอเตียงสิพาไปเที่ยวสวรรค์เอาเกิบลูกล่ะ
นี่นี่พอพอเตียงมาได้นี่ไปไปไป
มา เตียงมาเลยลูกมา
นี่นะเตียงมาได้ลูก
มาเตียงมาเลยปะ โดยโดยมาลูกมา
เออ มาแล้วมาแล้วโดยสบายดีเด้อ
พอเตียงมาลูก
สวัสดี
โดย
สวัสดีครับโอ้
เดี๋ยวนี้ได้
แม่เดินจะดิดอยู่นี่
เออ
เป็นป้ามันดิ่งอยู่หนึ่งบ่
เพิ่น เพิ่นจากเมื่อแล้วกินนี่บอกว่าเล่นอยู่นี่แล้วถ่าก่อนเนาะ
แต่แม่ไปถ่ายน้องพิษน้องบิว
อืม
ไปไปไปขี่กับน้องบิวบ่ลูกไปบิวบ่ลูกบ่ไปบ่ ไปบ่ ขี่ไปบ่ บิวไปใช้ต่อลูก
ไปสิสิ
จะจะเป็นน้ำพ่อมาโลกจะจะไปใช้โลก
สิไปใช้ป่ะนี่
พ่อเรื่องเมื่อป้า
หืม หืม
เอาเปล่าอยู่เปล่าอยู่ ฮะ
เป็นน้ำพ่อ
สิไปน้ำพ่อเออ
เออโอเคท่าน
อืม
เอากระเป๋าใส่กระเป๋า
เอากระเป๋าไปเอากระเป๋าไป
จะจะไปใช้ได้จะไปใช้ เกือบปลาโอเค
เดี๋ยวป่า
โอเคท่านป้าเมื่อก่อนนะสนุกเลย
ไปบายป้าก่อนใช่ไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดี
นี่สบาย
เลย
อืมวันนี้พ่อจะพาไปเที่ยวกันเมื่อไหร่จะเมื่อน้ำป้าเด้อ
โอเคลูก
เลยเลยเลย
โอเคเด้อ
ปืนเข้ามาป้าเนาะ
เคปะเคเออ
น้ำป้าเด้อ
โอ้
โอ้โอ้เอาเอาเฮ้ยอยากให้เออ
เอา
เออป้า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 
เออไปจ้าป้าป้าไปไหนไปเลยเออ ไปไปไป
โอ้ยขึ้นรถขึ้นรถดุเบิ่ง
ขึ้นรถไปขึ้นรถไปลูก หืมน้าเต็งเออน้าเต็ง
เออหน้าเตียงไปขึ้นทางนั้นบ่ลูกปะ หน้าเตียงอ่ะขึ้นนี่ก่อนอ่ะ
หาขึ้นนี่นะ
เออ
ไป ไป
โดยไป
เออเออ
โอ้
ไปไปอุ้ยอุ้ย
เอื้อยไปน้ำพอแล้วเอื้อย
เออพอมารับ
มาลูกมา เอื้อยบิวไปน้ำหน้าเตียงลูกหลานหน้าหน้าเตียงสิพาเอื้อยบิวไปเกลือปลาแม่แม่บุญนั่นสิพาน้องพิงไปซื้อนม เคปะ ลูกพิงก็อยากไปเกลือปลา
อ่ามือใหม่มือใหม่ก็ไปยังลูกมือใหม่ก็ไปยัง
เสาร์อาทิตย์ก่อนเนาะเสาร์อาทิตย์แม่สิพาไปเนาะลูกเนาะ มาตีนะมาลูกหลานมาสิ
ฮะ
อืม
มือใหม่ก็เนาะ
ถ้าเตียงไปยัง
อืม
เออ
เออ
เลย
ดู
โดยน่าเตียงมาหับเอ้ยเอ้ยบิว
ทำไอ้บิวนะลูกเออพระจัวไอ้จู
เอ้ยบิวลูกละ
เออไป
โดย
บิว
เอ้ยบิวลูกหายบ่ลูก
บิว
เอ้ยบิวโอ้เอ้ยบิว
เออ ไอ้บิวให้ว่าบายบายไหม
ป้าป้าป้าย่าหรอกป้า
มันจะไหนมันจีนั่นเนาะ
ไปกำลังงานนั่นอยู่เออเดี๋ยวเสียงเมื่อน้ำ
พี่พี่พี่
เออชื่อหนุ่มบ่ โอ้ใช่ใช่ชื่อหนุ่มบ่ลูกไปชื่อหนุ่มบ่เพิ่นชื่อหนุ่มบ่ เอ้ยบิวชื่อหนุ่มบ่
เออ
เออไปซะไป โดยโดยโดยสบายดี
ไปแล้วจ้ะเด้อ เออ
ป้าป้า
เออบายดี
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยมันยังลูกไหนเฮ็ดยังไหนเฮ็ดยังไหนเฮ็ดยังเออเฮ็ดไปที่นี่
โอ้ แอบบ่ แอบบ่
บ่ โอ
ลาบูบ่นี่นะ
้ ฮะ
บุย
เอ๊ะ
ลาโบ
เอาแต่งตัวงามแท้ไปแต่งตัวให้น้องพิงมาดิลูก
ด้วย
ก็เป็นยังคือ
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวสาวครู
อาชู
เออจ้า คือว่าเอ้ย
สาวครู
ชู
เอ้ยบิวนั่นไปไปน้ำหน้าเตียงลูกล่ะหน้าเตียงพาน้องเอ้ยบิว
หน้าเตียงมื้อนี้มื้อนี้หน้าเตียงมารับมื้ออื่นก่อน
แม่ไปไหน
มื้ออื่นก่อนจังนั้นนะ
แม่นั่นสิพาน้องพิงไปซื้อนม
เป็นนมนะ
ห้าน
ซื้อนมอยู่ห้านป้าเดียว
ห้าน
ไปปะ ไปปะลูกล่ะบ่ไปเอ้า
ไปไปจู
อยากไปน้ำเอ้ยบิวหัว
เอ้าเอ้ยบิวจักกันหน้าเตียงอยู่พาไปใส่เนาะ
เมื่อเมื่อเสาร์อาทิตย์ก่อนแม่สิพาไปเกลือปลาลูกเด้อ เมื่อน้องพิง โอ้ยเสาร์อาทิตย์ก็สิเดียน
ไปเรียน ไปเสาร์อาทิตย์กับสิมาโรงเรียนบ่สรุป ไปบ่ไปห้านหนุ่มบ่ไปห้านหนุ่มบ่
เลย
ไปบ่
เอ๊ะเอาแพงแม่นะลูกอ่ะแพงแม่บุญนะลูกอ่ะ เอาแพงบอกปลาเอ้ยสั่งเลย แม่ได้จ้ะแม่ได้บ่แพงบ่อุ้ยอย่าเห็นแม่นะนั่นลูกล่ะ
แพงแม่ลูกแพงแม่
ครูบอกไหมจ้ะครูบอกมานี่บ่จ้ะ
อืม
เงินอยู่นะแม่บุญไหน
ครูบอกว่าแพงแม่แพงป้าปาบ่แม่นบ่ลูก
อืม
ฮะ
สั่งเลย
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย ได้ได้
ยังรถใหญ่บ่นี่
อืม
โอ้เตอ
แก้มไปกะยุงครบบ่เศร้าเลย
แม่น บ่ได้บ่ได้เอาอันนั้นใส่กัน
อืม
เขาก็เหม็นใส่กันเนาะ
เนื้อรถใหญ่บ่ดุกบ่ น้องพิงหายจักเทื่อบ่นี่
ให้
เป็นยังจังหาย
กินฮอดแม
ไผตี่
กินฮอดป้าปา บอก
ดู
เฮ้อ
อุ้ยหาเดินใส่เอื้อยเอื้อยไปอยู่คนละห้องแต่ว่าจู
บ่รู้
มาลูกมา ไปเมกกดมาลูกมา
เอ้า
เนี่ยโอ้ย
เอ้ลูกลูกลูกพิงเป็นหยังจังเห็นป้าปาเห็นแม่นะจังให้นะลูกฮะ บอก
ลูกพิง ชื่อนุ่มต้น
เออพาลูกพิงชื่อหนุ่มจอนไปใช่ปะ
เออโอเคไม่จับขาสาเด้อลูกเลย โอเคปะ
ยันตกเลยลูกยันตกเลย้
เย อืม
ยันตกเลยลูก
ว่าไหนไหนไหน
รถใหญ่
อืมส่วนใหญ่
โอ้ย
มื้อนี้หันให้แต่ตวิทย์ขาคู่กับว่า
เออ
แต่ว่าเวลาเพิ่นเห็นแม่น่ะแม่น่ะพ่อน่ะเพิ่นเพิ่นสิให้คือป้าลุง
ให้
เอฟ ซีเพิ่นก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ
คือว่าอะไรเป็นเนาะเป็นเป็นเรื่องปกติของเด็กน้อย
แบบดีใจ
เออแบบว่าพ่อแม่มาแล้ว
ดีใจเห็นนานาพ่อแม่มาแล้ว กะ
ข้างข้าง
สร้างสร้างใช่
ไม่ใช่ดูช่างนี่ช่างช่างช่างเฮ็ดไปได้ช่างเฮ็ดไปได้ช่างนะ
ให้สร้างสร้างนะ สร้างสร้างสร้างคุณเคยเห็นสร้างหรือเปล่าอุ้ยเฮียนแม่นั่นลูกล่ะ
เออ
โอ้เฮียนตบแม่เด้อลูกเด้อ
ให้ฉีดตกแม่วะ
สาวครูบอกไว้สิบ่สาลูกล่ะ สาวครูบอกน้องพิงมาจังไดลูกล่ะ
แพงเหรอ
นี่
เลย
คอยไง
เออ เว้าดีๆเว้าดีๆลูก
สาวครูบอกว่าอะไรสบายดีบ่ลูกบ่ หื
ป่า
อ้าวอีหล่ากินข้าวกับหยังลูก
เช่านะ
อ้าวน้องพิงอยากกินข้าวกับหยังมานี่
มื้อนี้นะ
เช่า
กินกับหยัง
เช่ากิน
กับจีน
กินข้าวกับซีนโอ้แซ่บบ่ลูก้
โอ ตัว
แซ่บโอ้อร่อยบ่ เฮ็ดแบบได้อร่อยนะเฮ็ดอะไรอร่อยนะ
อร่อยมากเลย
ฟังดิ
อร่อยว่านั่นน่ะ
อร่อย
โอ้ย
นัดแก
ไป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 หาหนุ่มไปหาหนุ่ม
อืม ไปหาหนุ่มนะลูกเนาะ
ให้รางวัลก่อนหน่อยหนึ่งมาเนี่ย
ให้รางวัลคนเก่งนะลูกเนาะ
ไอ้นั่นไง
นี่รถใหญ่รถใหญ่โอ
ออกเกี้ยงอ้ยู่แต่เพิ่นบอกว่าอายุยังบ่ถึงจีน ลงห้องน้ำเอ้ยบิวต้องสามปี
แมน
ไม่ใช่นะ
เออพูนหั่นนมลูกละหั่นนมอยู่ฝั่งพูน หั่นนมอยู่ฝั่งพูน
ต้องครบสามปีแล้วนะ
แม่ไม่ได้อยู่ห้องนี่ก่อนเพิ่นนะ พี่หน้าเพิ่นแหละสิได้ลงอยู่ห้องเอ้ยบิวเอ้ยบิวก็ขึ้นไปห้องบัดนี้ เพราะเพิ่นเพิ่นคิดเป็นตามอายุเนาะ
แมน
อายุบ่ถึงเพิ่นกับบ่ลงถึงเฮาบ่เกี่ยงก็บ่ไล่เพิ่นน่ะเนาะ
ไม่ใช่ยังไม่นี่
โอเคลูกหล่ะซื้อนมบ่ลูกบ่
นี่แหละเจ้าบ่อยากมาบ่น่ะ
อืม อ่าถ้าก่อนสิลงซื้อนมหั่นแพงแม่ก่อน
แพงแม่กันเนอะ
แล้วพี่ชื่อ
เอาแม่แพงเจ้าบ่นี่ลูกหล่ะ
เออเจ้า
อืมมาครั้งนี้ครั้งนี้มา แพงให้ป้าปาแพงก่อนให้ป้าปาแพงก่อน
อืมแพงปลาปลากัน มาแพงปลาปลากันไหม ใช้แพงไงเอาหัวแล้วแพงน่ะแพงดีแพงดี
ให้เจ้าลูกหล่ะจุ๊บเจ้าลูกหล่ะจุ๊บเจ้า
อืมมาสับปลาปลาแพงกัน
มามาเด้ออีแม่อีแม่กับป้าปานับหนึ่งถึงสามเด้อ
โอ้ย เอา ตัว
หนึ่
หนึ่ง
ง สอง
สอง เอาบ่ให้ปลาปลาแพงบ่ซะ โอ้ ยังอันนี้ เอ
อ่าเพิ่น
๊ นี่ป้าปาสิลงไปซื้อนมก่อนเด้อพุ่น ไปแล้ว พุ่นไปแล้วพุ่น
มามามา มาหนึ่งสองสามก่อนมา
อันนี้
เด้อ
หนึ่ง
หนึ่ ง สองสาม
สอง จะเอาบ่บ่ยังนะ อ๋อ
เอาบ่หนุ่ม
ฝากพ่อไหมป้าป๋าอุ้มไหมป้าป๋าอุ้มลงชื่อหนุ่มไป ไป เอ้ย
ไม่พูดนุ่ม
โอ้ให้แม่อุ้มบ่ลูกบ่ให้แม่อุ้มบ่
เอ อไปโลดไปโลดจ้ะ
ให้แม่อุ้มบ
ไป่โลดกับแม่เจ้า
พังพังพังแม่ว่าแม่หักน้องผิงนะลูกเด้อ
ไปโลด
ปลาปลากระเพงน้องผิงเคบ่
มา
หนึ่งสองสาม
มา
เย้
นี่
โอ้
เออ เออไปจ้ะไปไปไปลูกไป
โอ้ มาเนี่ยเส้นหนาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไป เออไป
แม่
อืม
แม่
โอเคป้าไปกับแม่ผู้อยู่แบบมาบ่มีเงินอยากไปกับแม่โอเคลูกหล่ะป้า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 
เออไปไปลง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 ไปไปเออย่างไปย่างมา
ให้
ไหนอยากให้น้อง
ให้รางวัลเล็กน้อย
ไหนน้องน่ะนี่
บ่บ่แม่นไปเอาไม้ผูบ่ไปเอาผูปะ
บ่แม่นน้องลูกมาพี่มาพี่มาพี่เบิ่ง
ปะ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  ปะปะปะ
มาดูว่า
ใช้ใช้นี่แม่
ไหนลูก
อย่าว่ายังลูกแม่ให้รางวัลหนึ่ง
ไหน ไหนเอาไหมเอาไหมลูกเอาไหม เอาเอาให้รางวัลคนเก่งก่อน
หารางวัลคนเก่ง
ไหนหยิบเอาลูกเอานี่บ่นี่ นี่เคบ่เค
มาโน่โน่เอานี่
เอาตัวไหนหยิบเอาลูกเอา
หนูหนู
ฮะ นี่แม่นหยังเจ้าเบิ่งหนูเบิ่งหนูเอาเจ้าเอาตัวไหนเอา
ก็บอกตอนนั้นมีแว่นตาดุ
จังว่านี่นี่นี่ลูกพิงนี่เจ้าคือบอกตัวนี้มีสวยใจ สวยใจเอาโอเคเอาตัวไหน เอานี่
อืม
ไหน
ฉีดไปเรื่อยๆเอานึ่งลูกหล่ะเอานึ่งป้าป้าป้าเด้อบังก่อนป้า
ที่ไปเรื่อยๆป่านนี้เอาลูกเอาตัวไหนเลือกเบิ่งก่อนเลือกเบิ่งก่อนลูกอ่ะ ลูกลูกเลือกเบิ่งก่อน นี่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 ลูกพิง
อืม
นี่มีสวยใจพร้อม นี่ตาพร้อม
เอาวะ
สวยพร้อมเอานี่บ่
อืม
ไหนเอานี่บ่ ไหนลูกเอานี่บ่นี่บ่
อืม
เย่
นี่
โอเค เอานี่อันนี้ไว้เนาะเอานี่เนาะดูเนาะ
เอาเอาไว้นะ
เอานี่เลือกเอานี่เอาเลือกเอา
เดี๋ยวเอาเอาเอา
โอเค
เออไปหิวกระต้าบัดนี้
ไป ไปมานี่มาเลยเอา เอาเอาลูก
ให้เพิ่นหิวให้เพิ่นหิว
โอเคเอานี่เอานี่ ฮะ เอากระเพราเค้กวะ
มือแกอยู่รถลูกล่ะ
เมื่อกี้จะลดให้ป้าคิดก่อนเงินก่อนเอาเถอะลูกเดี๋ยวไปไปเออยังมาบัดนี้
ปะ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  มาพี่ปะเอานมพี่ปะ ให้นมเจ้าเลย
ไป
ปะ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 
ไปมาเอานมก่อนบ่ลูกเอานมก่อนบ่
อืมโอ้
ฮะ คุณพิงเอานมก่อนบ่
ตามดังตามดังมาหัวไปเนาะ ให้เพิ่นเลือกนมก่อน
เพื่อนหยังคนน่ะ
ไอ้อ้วนยังเฮ้ยไอ้อ้วนกลับมาสบายดีไหมอ้วน
สิไปใช้เดี๋ยวนี้
สบายดีคนสวย
เออไป
โอ้งามไปดี
ชื่อยังไงนะ
ขับไปด้วย
เอาอย่าได้ของดีให้รางวัล
ให้รางวัลคนเก่งมานี่
ชื่ออันน้ำไหมผิดก่อน
อืม
ไปดูมาพี่
นะจะนำไอทิศ พอดี
ไปตามทางเพื่อนน่ะ
ป้าป้าป้า ถ้าก็ให้ป้าเดียวอะไรเงินตัวนี้เจ้าเงินเพิ่นออกนอกปะ
ไป
เอาเดี๋ยวคอยสิหานมให้เพิ่นก่อนเนาะ
ไป
โอ้ยอ่ะโอเคไอทิศกับเมื่อน้ำพอดีแม่อ้วนไปสอบโทรศัพท์สบายดี ไปขึ้นรถป้านี่ปะ ขึ้นเลยไปเลยเลยบ่ ไปโอเค เอ้ย
เอา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวพ่อก่อนเด้อเดี๋ยวนาป้าจะเบาะขึ้นก่อนเด้อ อืมจ้าเอ๋ ว้าว
นี่อ่ะนี่อ่ะ
อ่าเธอ
ไหน นี่เลยเอาไปใส่ป่ะลูก
เออบ่ใส่มาทำมาแม่ขึ้นก่อนลูกล่ะ
แม่แม่ขึ้นมานั่นมาดิ
แม่ขึ้นก่อนเนาะ
แม่ขึ้นมานั่นลูกอ่ะ
โอ้ยแม่ขึ้นก่อนเด้อ
ลุก
อ่าขึ้นมารถแล้วตอนนี้
สวย
สวยใช่สวยนะ
สวย
อ่าน้องพิงน่าสวย สวยเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะสวย
ไปจุ่ม
เฮ็ดตึ๊บ
ตึมโอ้ยตึมแล้วเดียวนึงกะ
เฮ็ดดูละเฮ็ด ปลาลุงปลาลุงลายตานะฮะ
ไปเลย
ให้น้องพิงได้ยังมึงดูให้ปลาลุงมึงดูโอ้ ใครชื่อให้นี่
แม่
แม่ แม่ก็ไผ
พ่อป้า
โอ้พ่อปลา
พ่อปลา ถ้าพ่อปลาบ่ลูก
แม่ก็พ่อปลา
ป้า
น้อยลูกป้าป้า
ป้า
โน้ยปลาปลาลูก
ชื่อให้ ชื่อให้รางวัลคนเก่ง
โอ้ยโอ้ย
อืม
เอ
ไปเลยรถใหญ่รถใหญ่อุ้ยอุ้ยรถใหญ่
อ ให้รางวัลคนเก่ง
อุ้ยอุ้ยปลาลุงลายตาน่ะลูกล่ะเพิ่นเห็นเพิ่นเองดิ
เออ
อืมหัวอาทิตย์กะเฮ้ยเป็นได้หามเพี้ยนมานี่
โอ้ย
ดีป่ะ ดี
โอ้ย
ให้แม่ได้แม่บ่เมื่อนะแม่บ่แม่ไปสอบโทรศัพท์
ว่า เอ อ เอาสอบโทรศัพท์อีกแล้ว
ไปสอบโทรศัพท์ต้องไปเอาโทรศัพท์ค่ะ เนาะไปสอบอืม
เครื่องไอโฟนเพิ่นนะ
จากจะเครื่องตัวใดเพิ่นบอกว่าโทรศัพท์เพิ่นใช้บ่ได้ เลยไปตลาดก่อนแป๊บนึงฝาก
หรือว่าตัวเก่าตัวใหม่นี่บ่
แล้วฝากอาทิตย์เมื่อน้ำ รอยเพื่อยันอาทิตย์ขาดน ยันอาทิตย์งอแง
เมื่อนั้นไผสิไผสิมาเอาอยู่เมื่อเฮือนบัดนี้
ไอ้แม่บอยถ่ายอยู่เพื่อนสบายถ่า
เออ
เดี๋ยวแม่ก็มาแป๊บนึงดีแล้วจะมูฮอดแหลบที่เอ้ยขี่รถน้ำเมื่อป้า
เออ
ตัวก็ไม่ได้หนาเหี่ยวอีก
เออ
โอเค
หืม
เจ็บ
เป็นยังลูกสังแสบนะ ยังยังแสบ อ่ะน้องเป็น
เจ็บมือบ่
จ้าจ้า
เป็น หืม
จ้าจ้า
ใช้ยาเมื่อก่อนลูก
อืม
เมื่อใช้เฮือนลูก
ตอนนั้นเป็นแสบ
เนี่ย
เมื่อใช้อยู่เฮือน
เนี่ย
ยาน่ะ
จ้าจ้า
ยังยัง
เนาะตัวว่าเสียมือ
บอกเป็น
เนาะ
นั่นเนี่ย
เป็นปลาลุงเลย
เออ
เนี่ย
ซื้อของให้เพิ่น อันไหน
โอ้ย
เนาะเป็นรางวัลเพื่อพี่น้องไว้เพราะว่าเขาเอานำลูกเลยเขาต้อง ว่าเออต้องมีรางวัลเพิ่นจะมีกำลังใจอยากมาอีกเนาะ
เออ
มื้ออื่นนี่ก็น้องพิงก็มาเฮียนอีกบ่ลูกบ่ อืม
มาเฮียนมาเฮียนอีกแล้วอยากได้หยังบ้านนี่ลูก ฮะ
ฮะ
นาชู
ในครู
นายครูเออ
สาวครูบอกอะไรลูกหล่ะสาวครูบอกอะไรบอกสู่แม่ฟังดู
นาชู
อืม
นาชู
เออนายชูนายครูมาได้นะนายครูน่ะ
นาชู เขาสู้นะลูก
เออ
โอ้สาวครูบอกว่าลาบูบ่ดุว่า อืม
นะอ่า ยูพินนะลูก
โอเคลูกหล่ะ บอกเป็นเพื่อนพี่น้องเลยเพราะอย่างครูจักเบิด
สาวคู่ใจดีป่ะลูก ใจดีป่ะ อืม
<laughs> คุณยายก็โทรมาอยู่ฝั่งไทยว่า ดีแล้วให้น้องพิงกับน้องบิวไปเรียนเพิ่นได้โทรมาคุยกับสาวบุญเมื่อกี้นี่เนาะ
พี่
กันนะ
ไปยัง
โดยเก่งเนาะลูกเนาะ
เก่งเก่งเก่งลูก
มือน้องพิงกับมาเรียนนะลูกเด้อ
เฮ้ย
เสาร์อาทิตย์แหละแม่สิพาไปเกลือปลาเคบ่ ให้อาทิตย์ไปนำบ่
ไป
ไปไปไปขี่หมึกลูดก่อน
เออ
ขี่หมึกลูดแล้วจึงไปเกลือป่า
ชวนอาทิตย์ไปนำบ่
โอเคปะ
ชื่อชื่อนะ
โอเคโอเค
เออ วันอาทิตย์เช้าอาทิตย์ก่อนลูก
อืมเสาร์อาทิตย์ในแม่แชร์รางวัลนะลูกเด้อแม่จะพาหลาไปเด้อ
มาเรียนอีกมื้อหนึงมาเรียนอีกมื้อหนึงก่อนลูก
เออมาเรียนอีกมื้ออื่นอีกก็จบแล้วอีกวันจันทร์สิได้มาอีกบัดนี้เคบ่
โอเค อืม
เฮ้ย
เฮ็ดหน้าบึ้งได้เลย
หน้าบึ้งทะเด
เอ้ยยิ้มกันยิ้มกันลูก
เยี่ยมดูเยี่ยมดูเยี่ยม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้
แบบเขินๆอ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กะทั้งชบุญ มาหับลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ให้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ครั้งแรกก็ให้ ออกมา เนาะอันสิให้ความดีใจแหละเนาะ
แม่น
เป็นเรื่องปกติของเด็กน้อยเนาะ
เป็นเรื่องปกติเล็กน้อยนะรอคอยพ่อแม่กันแบบนั้นแหละ
โดย กะ คือไอทิศได้เนาะไอทิศใหญ่คือไอทิศนี่
โอ้ใหญ่นะ ก็ว่าให้ก็ยังบ่ว่าดอกอาทิตย์
ที่ไหน
แมน
ที่ไหน
ไอทิศมามือแรกให้บ่ครับ บ่ได้ให้เออ ยันว่าให้อย่าอยากถ้ามีเงินก็จะเอาน้องน้ำทรายมาเฮียนอยู่หม่องเดียวกับน้องสาธิตอยู่พี่น้องเอ้ย
บ้า จับ กิน
เออ
แต่ว่า
อุ้ย
เอาน้องพิงเนี่ยก่อน
ไม่ ได้
โอเคโอเคลูกหลานมาแม่เก็บให้มาป้าโอเคป้าลุงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อสบายดีป้าลุงสบายดีก็ลูกหลานแม่เก็บให้มาด้วย โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ให้พี่นุ่นนะ